ฮัลโหลครับ เอ่อ ประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวจะ ลดแอร์นิดนึงนะครับ เพราะว่าหนาวนะครับ ครับ เดี๋ยวทาง ห้างจะลดแอร์ให้นะครับ เพราะว่าผู้จัดก็หนาวนะครับ แต่ว่าจะมีเอ่อ เรื่องที่จะต้องรบกวนผู้เข้าแข่งขันนิดนึงนะครับ คือว่า ห้างเขาจะอนุญาตให้เราตีได้ถึงประมาณเวลา ตีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอความกรุณานักกีฬานะครับ อย่าวอร์มในสนามนานนะครับ ก่อนที่จะลงทำการแข่งขันนะครับ ให้วอร์มก่อนนะครับ แล้วก็ลงไปถึงก็ตีได้เลยนะครับ ถ้าจะวอร์มขออนุญาตไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ มันจะได้ จบ เร็วด้วยครับ
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทคู่มือ เอ็น ที ลบสนามเจ็ด คุณจิรายุ คุณฐานภัทรจากทีมกูสบูดักพบกับคุณแม็กคุณอ่านจากทีมส้มไข่ลงทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ดกรรมการผู้ตัดสินคุณป๋อ แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทคู่มือ เอ็น ที ลบสนามเจ็ด คุณจิรายุ คุณฐานภัทรจากกูดกูสดักพบกับคุณแม็กคุณอ่านจากทีมส้มไข่ลงทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ดกรรมการผู้ตัดสินคุณป๋อครับ แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทคู่มือ N P ลบสนาม เก้า คุณภูคุณอาจากทีมแบดประทาย พบกับคุณอาจคุณออฟจากทีมซูซา ลงทำการแข่งขันในสนามที่ เก้า กรรมการผู้ตัดสินคุณจีนครับ แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทคู่มือ N P ลบสนาม เก้า คุณภูคุณอาจากทีมแบดประทาย พบกับคุณอัฐกรคุณอันนบจากทีมซูซา ลงทำการแข่งขันในสนามที่ เก้า กรรมการผู้ตัดสินคุณจีนครับ
อยากได้อยากได้ พี่ทำได้พี่ ไม่จริงจัง กูเล่นอยากได้ ไหวพี่ ถ้าเราเล่นจะเยอะก็น่าจะดี ก็พี่อาร์ม พี่ดุ เดินเก้าดุอ่ะ ใช่ โคตรดี ก็เล่นนานอยู่ มึงเจอโค้ชกูบ้างโค้ชกูเลยไม่สิ
เอฟ ซี ครับ
ครับครับ
ดูใคร
เอาได้ได้ได้ พูดไหน เจอเจอต่อ เจอต่อ ใช่ ถ้าไม่เปิดตูหนีแย่เลย
จำได้แต่คือเราชนะเขาสิบห้าเตะ
เออหน้าไป ถ้ามันโดน ถ้าโดนก็ โยกหน้ายกหลังโยก แน่ใจนะว่า แม่งตบแรง มึงแน่ใจนะว่า โอ้กูยังตี กูยังตีว้าว
ช่วยช่วยเจอเหรอ
ผ่านฉันผ่านได้ ได้ได้ก่อน แม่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  แม่มา เข้ารอบไหมเนี่ย ได้กลับมาทุกคน กลับแล้ว
บอกแมนยูชนะแน่มาแล้วสองสอง
ส่งใครนะ
เดินมามา
พวกมึงจะเล่นเร็วตามค่ะ
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทคู่มือ เอ็น พี ลบสนาม แปด คุณน็อตคุณก้อนแก้วจากทีมดีเลเต้พบกับคุณเปียวคุณอาจากนักรบนิรนามลงทำการแข่งขันในสนามที่ แปด กรรมการผู้ตัดสินคุณทิว แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทคู่มือ เอ็น พี ลบในสนามที่ แปด คุณน็อตคุณก้อนแก้วจากทีมดีเลเต้พบกับคุณเปียวคุณอาจากนักรบนิรนามลงทำการแข่งขันในสนามที่ แปด กรรมการผู้ตัดสินคุณทิวครับ
ในตารางคะแนนดูใน เนี่ยเราก็ติดตาม ยาวอ่ะ เอิร์ธอยู่ไหน เอิร์ธเอิร์ธจะถึงแล้วเอิร์ธ ผมแค่สองผม มึงต้องเสียก่อนมึงจะตัด พูดหนีพวกงู มึงผิดที่สามไม่เคยส่งให้มึง ไม่ส่งเนี่ยอะไรมึงกูขอ มันไม่ใช่มันคนละเว็บ นี่ไง มึงจะส่งมันต้องส่งมาหามา อะไรอะพอมึงอยาก ไม่มี คู่กูมาเยอะจังอ่ะคู่กูมาเยอะจังอ่ะ เหมือนแบบอยู่ในรายการแบบในเวิร์กพอยต์อ่ะ มาเยอะจังอ่ะแรกนี่โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอ่ะ มาเยอะเกิน
พอเป็นเมื่อไหร่เหมือนพอรายการตลกไอ้ยามีไม้เต็มเลย
หมายมากกว่าคนดู
ฮอตปากแล้วเว้ยอยู่ที่สองแล้ว yes yes
ไปไปวนเขาดิจะเอาที่สามนี่เหรอ
yes yes
ฮะ
วนเขาเลยขอที่สามขอที่สามครับพี่ ตาราง ไม่ถึงรอบนึงหมาแหละ
กูใส่นะปีที่แล้วอ่ะ
เราที่เนี่ย
กูยิงกูผ่านเข้าเราเว้ยแต่ว่าเขาลงคะแนนที่ก็เสียดายไปใส่ล่างยิงไม่ได้ใส่
ที่ไม่แพ้คือเราเจอ
แล้วมึงเพิ่งมาเช็คเหรอ
ที่แพ้
กูถามไปหวานแล้วมันบอกว่า ก็ถูกแล้วไม่ไม่มีอะไรผิดแต่จริงคือมันผิด
อ๋อตอนนี้ไม่ลงเชื่อของเรา
กูมาเช็คทีแกบอกว่า
เท่าไหร่วะ
ผิดเออแบบ
สิบห้าตอนนี้เราอันดับสองเกมแรกเท่าไหร่
ไปขอเคล็ดลับจากพี่แกนะ
อ่า เน็ตประมาณสัก ห้าเราอ่ะจะไม่ได้ส่งเพราะว่า อัสลาม ว่า อัสลาม
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทคู่มือ เอ็น พี ลบสนาม สิบเอ็ด คุณพัชระคุณสอนชัยจากเกมออนพบกับคุณบอลคุณออฟจากทีม พี พี อาร์ ซี ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบเอ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณนิวครับ แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทคู่มือ เอ็น ที ลบในสนามที่ สิบเอ็ด คุณพัชระคุณสันชัยจากทีมเกมออนพบกับคุณบอลคุณออฟจากทีม พี พี อาร์ ทรี ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบเอ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณนิวครับ
โอ้ย เออเอลกับแบดมินตัน มันมีสองทีมเลยเอ๊ะที่เราเจอแบบ ไม่รู้ กูเพิ่งออกมาตัดเรื่องงานเลยเอ๊ะ มันมีสองสอง เอ้าเมื่อกี้เราเจอวันอาทิตย์อ่ะ
วันบีวันบีค่ายสุราเหรอ
เออใช่จุดธรรมจุดธรรม คอร์สหมดแล้วได้กินแบบ กูนั่งอยู่
ที่มือ
ทำไมเราทำไมเราไม่อ่าน ไม่ถ่ายบ้าง ไม่ถ่ายบ้าง
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไอ้โอ๊ตโอ๊ตหาคนถ่ายแล้วห้องนี้ก็จ้างเรามาถ่ายเนี่ย
จริงๆกูว่าจะมาถ่ายอยู่
น่าสียาก
เยอะยัง
ครับ
นี่เออรูปหล่น
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบหก ประเภทคู่มือ เอ็น ที ลบสนามหนึ่ง คุณณชาคุณเกรียงศักดิ์จากเคสมีพบกับคุณบุ๊คคุณเอกจาก พี เค แบดมินตันลงทำการแข่งขันสนามหนึ่งกรรมการผู้ตัดสินคุณทิม แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบหก ประเภทคู่มือ เอ็น ที ลบสนามหนึ่ง คุณณชาคุณเกรียงศักดิ์จากเคสมี
ก่อน
พบกับคุณบุ๊คคุณเอกจาก พี เค แบดมินตันลงทำการแข่งขันสนามหนึ่งกรรมการผู้ตัดสินคุณทิมครับ
คู่สองเจอเถอะเอาคู่สามเจอ
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทคู่มือ Primary บี จี สนามหก คุณนัทคุณแชมป์จากทีม บี บี ภูทรพบกับคุณฟิล์มคุณน้ำจากเน้นลูกไม่เน้นแต้มลงทำการแข่งขันสนามหก กรรมการผู้ตัดสินคุณรีครับ แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทคู่มือ
เอาผ่านจะพุ่งทอง
Primary บี จี สนามหก คุณนัทคุณแชมป์จากทีม บี บี ภูทรพบกับคุณฟิล์มคุณน้ำจากเน้นลูกไม่เน้นแต้มลงทำการแข่งขันสนามหก กรรมการผู้ตัดสินคุณรีครับ
ไม่หลบ อันนี้ก็บอกไม่หลบ มึงส่งเว็บแม่กูใหม่ ไม่หลอก คนเยอะกูห้าจีห้าจีไม่เบี้ย
พี่แอนครับ
อะไรมึงจะว้าอย่างเดียว
พี่แอน
ไม่มี
เลยเหรอ
เหี้ย
มึงจะว้าอย่างเดียวเลยเหรอ เว้ย
หนาวเลยมึงบอกเลยไงอืมเพิ่งหนาวเอ้ยเพิ่งเพิ่งหนาวเลย ก็เลยนะ
เวลานอน
กลับบ้านไปลองกดบาโลไม่เป็นหรือนอนแม่ง
กดดูอยากกด
ขอแจ้งนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ แฟนแฟนกูนอนเร็วมากวันนี้
หลังจากนี้เราจะไม่อนุญาตให้นักกีฬาวอร์มในสนามนะครับ หรือถ้าวอร์มให้ไม่เกินหนึ่งนาที เพราะเราต้องช่วยการเร่งในการแข่งขันแมตช์ในวันนี้ให้เสร็จนะครับขอโทษนะครับอีกครั้งหนึ่งขอความร่วมมือสำหรับนักกีฬาทุกๆท่านในวันนี้นะครับ หลังจากนี้เราจะช่วยการเร่งรัดเวลาเพื่อให้เสร็จในทุกแมตช์ที่เราจัดเตรียมไว้สำหรับวันนี้ เพราะงั้นขอรบกวนทุกท่านว่า ให้วอร์มก่อนที่จะถึงแมตช์ของท่านที่ข้างสนามนะครับ เมื่อไปถึงเราจะเริ่มการแข่งขันเลยฝากคณะกรรมการกำกับดูแลเรื่องของการแข่งและเวลาในการแข่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทำไมกูไม่ได้กรรมการเป็นหัวนี่เหรอ
นั่นน่ะกรรมการคนนี้
ก็กลับแล้วปะวะ
กรรมการคนนั้น
ไม่ไหวแล้วกรรมการคนนี้ไม่ไหวแล้ว
กรรมการคนนั้นไปกิน
เราสาม
ได้เงินพอดีเหรอ
มามันเป็นแสงเนี่ย เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่กินบีสองหรอก
มันเยอะเลยมา
มันจะเอานี่ไง
เออ เรา ของไหน
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทคู่มือ Primary บี จี ในสนามที่ สาม คุณเต้คุณแพรจาก บี ที พี บี ทรี พบกับคุณชาตงคุณซูโม่จากทีมชีเสิร์ฟลงทำการแข่งขันสนาม สาม กรรมการผู้ตัดสินคุณปอนครับ
โอ้ยเชี่ยมีแต่ลูกมาสเก็ต
แมตช์ที่ห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทคู่มือ Primary บีจี
เนี่ย
ในสนามที่ สาม คุณเต้คุณแพรจากทีม บี ที พี บี ทรี พบกับคุณชาตงคุณซูโมจากทีมชีเสิร์ฟลงทำการแข่งขันสนาม สาม กรรมการผู้ตัดสินคุณปอนครับ
ของครบ
ทำไมเขาไม่หาวิธีใช้ก่อน
เขาอ่านว่าอะไรอยู่อะไรหรอ
ทำไมไม่เจออีกอ่ะ ให้ไม่เจอ ไว้เจนี่แม่งโง่เลยสัตว์ตัวแม่งมีคอนเทนต์แต่ไอ้เหี้ยเนี่ย ร้อนร้อนหมา
เปล่า
เหี้ยกี่แล้วนะ
ไม่แก้หมูไม่แก้หมู
ใหม่เหรอ
มือไหนมือไหนเยอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เปลี่ยน
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า ประเภทคู่มือ Primary บี จี สนามสอง
เพิ่งห้าร้อยหกสิบเก้าเอง
คุณเปาคุณแพรวจากอาเฮียเลียหนามพบกับแม่หน่องคุณบีมจากทีมซูซ่า ลงทำการแข่งขันในสนามที่สอง กรรมการผู้ตัดสินคุณมิ้นครับ แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า ประเภทคู่มือ Primary บี จี สนามสอง คุณเปาคุณแพรวจากอาเฮียเลียหนามพบกับแม่หน่องคุณบีมจากทีมซูซ่า ลงทำการแข่งขันในสนามที่สอง กรรมการผู้ตัดสินคุณมิ้นครับ
เออ อยู่บ้านได้ไหม